สวัสดีครับ ความจริงผมเตรียม scrip ไว้สอง scrip นะครับ ก็คือก่อนเกม ที่ liverpool จะเล่นกับลีดส์ยูไนเต็ด แต่ว่า มันเหนื่อยครับ เดินทาง หลังเกม ผมก็นอนประมาณสักเจ็ดโมงเช้า แล้วก็ ช่วงบ่ายผมก็ไปมหาสารคาม กลับมาถึงบ้านประมาณสักสี่ทุ่ม ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยแล้วก็น่าจะทำคลิปแล้วอาจจะเบลอๆ ก็เลยนอนดีกว่า แล้วก็ วันรุ่งขึ้นก็วางแผนว่าจะไปฉีดวัคซีน ก็ไปฉีดวัคซีน ซึ่งก็มีวัคซีนทุกขนาดเลยนะครับ ไอ้วัคซีนที่ผมไปฉีดนี่ก็ ถ้าจองกับโรงพยาบาลเอกชนก็น่าจะรวมๆ สองพัน นะครับ หรือ สองพัน เศษผมไม่แน่ใจ ก็คือ Moderna ถามว่ามีอาการอะไรไหม ก็มีอาการก็คือเจ็บเหมือนการฉีดวัคซีนทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ ประมาณว่าอาการปวดเมื่อยเหมือนนอนทับแขนตัวเอง แล้วก็รุมๆ คล้ายๆจะเป็นไข้นิดนึง ก็ไม่ต่างจากซิโนแวคที่ผมฉีดสองเข็มไปแล้วนะครับ นี่ผมฉีดฉีดเข็มสามไปแล้วนะครับ ก็เป็น Moderna ก็ ดูเหมือนว่า อาการก็คงไม่มากไปกว่านี้ แต่มีอาการก็คือง่วง แต่ง่วงเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าง่วงโดยปกติหรือเปล่า คือถ้าทำอะไรหลังจาก ทานอิ่ม ก็รู้สึกว่ามันจะมีอาการเบลอๆซึมๆเสื่องๆเหมือนมัน ล่องลอยเวิ้งๆอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ไม่น่าจะนะครับ ไม่น่าจะเป็นเพราะ วัคซีน อันนี้ไม่แน่ใจ ก็เมื่อคืนก็ทานยาเข้าไปแล้วก็นอน แต่ก็โอเค ดีที่ไม่ได้ทำคลิป ก่อนเกมที่เป็นลีดส์เล่นกับ liverpool โดย liverpool เนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านลีดส์อยู่อันดับสิบหก เตรียม scrip ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็เก็บตกจากเกมคาราบาว แต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่า พอไม่มีเกมนั้นปั๊บ liverpool ซึ่งกำลังมีปัญหาผู้เล่นที่ ทั้งติดโควิดและป่วยนะครับ เฮนโดเนี่ย ก็กลับมาลงสนามได้ในคาราบาว แต่เห็นจากการเล่นแล้วก็ ต้องเล่นกับเด็กๆด้วยนะครับ ก็ดูเหมือนว่า ไม่อยู่ในระดับที่มาตรฐานที่ตัวเองเล่นได้ จนต้องมีการเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังนะครับ จาก ที่ มันมีการกักตัวเนื่องจากติดโควิดเนี่ยเลสเตอร์เองเนี่ยก็มีนักเตะที่ถูกกักเนื่องจากติดโควิด แล้ว ก็ไม่มีการแจ้งด้วยนะครับว่านักเตะคนไหนที่ติดโควิด ก็เลยกลายเป็นว่า liverpool เนี่ย ไม่รู้ว่าทางเลสเตอร์เนี่ยจะส่งผู้เล่นชุดไหนมา แต่ปรากฏว่าพอเจอรายชื่อปั๊บโอ้โหจัดหนักเลยนะครับ ข้างหน้ามีเพสซันดาก้ามีวาร์ดี้ มีเจมส์แมดิสันมีเทเลมอง นี่มันชุดใหญ่ชัดๆเลยนะครับแนวรับเซนเตอร์ฮาฟ ก็จัดตัวที่ดีที่สุดเท่าที่ โรเจอร์จะจัดได้ แล้วก็ดูเหมือนว่า โรเจอร์เนี่ย จะมีโอกาสเข้ารอบมากกว่า เพราะ หลังจากผ่านไปแค่ สิบสาม นาที liverpool ก็เสียไป สอง ประตูแล้ว จากฝีเท้าของวาร์ดี้ทั้งคู่ จากนั้น ก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเจมส์แมดดิสันเนี่ยยิงประตูที่สามได้ วาร์ดี้ก็เกือบยิงประตูได้อีกนะครับ จนพักครึ่ง เยอร์เกนคล็อปก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน สาม ผู้เล่น และใน สาม ผู้เล่นนี่แหละนะครับที่ลงไป มันเลยทำให้จุดอ่อนทั้งหลายของ liverpool เนี่ยที่มันเกิดขึ้น อาจจะเกิดจากการประเมินว่าทางเลสเตอร์เนี่ย เนื่องจากผู้เล่นถูกกักตัวจากโควิด ก็ไม่น่าจะจัดผู้เล่นเต็ม แต่ที่ไหนได้นะครับ พอจัดเต็มมาเนี่ย เยอร์เกนคล็อปก็เลย จัดผู้เล่นซึ่งอ่อนเกินไป เลยถูกบี้ซะอย่างเดียวเลย เพราะเปลี่ยนไป สาม ตัวนะครับ ก็คือเอามิลเนอร์ เอาดิโก้โชต้าลงไป แล้วก็เอา อิบราฮิมาโกนาเต้ลงไปแทน คอนเนอร์แบรดลีย์คูเมติโอ แล้วก็ ไทเลอร์มอร์ตันนะครับ ซึ่ง ฝั่งขวาเนี่ยคือจุดอ่อนที่มีปัญหาหนักมากนะครับ พอปรับ ก็เปลี่ยนนะครับ โดยให้เนโก้วิลเลียมเนี่ยเล่นเป็นแบ็คขวาแทนนะครับ แล้วก็ ปรับข้างหน้าเอาดิโก้โชต้าขึ้นไปเล่นเป็น false nine แล้วก็เอามิลเนอร์เนี่ยมาคุมในแดนกลาง สมดุลของการเล่นมันก็ดีขึ้นนะครับ แล้ว ครึ่งหลังเนี่ย เอาเป็นว่าเลสเตอร์เนี่ยไม่มีโอกาสจะแจ้งอีกเลย ดูจากสถิติ ยิงเพิ่มเนี่ย เลสเตอร์เนี่ยมีโอกาสยิงเพิ่มแค่หนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วน liverpool เนี่ยมีโอกาสรวมเบ็ดเสร็จเลยทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยเบ็ดเสร็จ ยี่สิบสอง หน แล้วก็ liverpool เนี่ยก็มายิงได้อีก สอง ประตูจนตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า นะครับ ก็เลยทำให้ liverpool เนี่ย ได้มาโดนจุดโทษ กับทางเลสเตอร์ แล้วก็ ทางเลสเตอร์เองเนี่ยนะครับ ซึ่งเบรนแดน โรเจอร์เนี่ยจัดเต็มก็กะว่าจังหวะนี้แหละนะครับที่ทาง liverpool เนี่ย จัดชุดค่อนข้างอ่อนเนี่ยจะทำให้เลสเตอร์เนี่ยผ่านเข้ารอบได้ง่าย ก็ปรากฏว่าถ้าเป็นสำนวนจีนเนี่ยก็คือ วางแผนขโมยไก่ แต่ก็ต้องเสียข้าวเปลือก ไปหนึ่งกำมือ เพราะว่าไก่ก็ขโมยไม่ได้ แถมยังต้องเสียข้าวเปลือกไปฟรีๆ ก็มีนักเตะเจ็บ ในเกมนี้เนี่ยผู้เล่นของเลสเตอร์เนี่ยเจ็บเพิ่มอีก สาม คนนะครับ วาร์ดี้เนี่ยแม้ว่าเล่นจนจบเกม แต่ว่า ก็พบว่าวาร์ดี้เนี่ยก็มีปัญหาเจ็บที่ hamstring อีกนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจาก การเปลี่ยนแปลงผู้เล่นลงไปแค่ สาม ตัวเท่านั้นเอง แต่ก็มีการเปลี่ยนเนบี้กิต้าแทนเฮนโดนะครับ เพราะว่าเฮนโดเนี่ย เพิ่งฟื้นไข้มา ก็เลยทำให้ รูปเกมในการเข้าทำของ liverpool ดีขึ้น แต่ในเกมนี้เนี่ยมีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ เพราะว่า จากที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าการจัดตัวเนื่องจากเราไม่รู้ว่าทางเลสเตอร์เนี่ยนะครับจะมีผู้เล่นแบบไหนนะครับก็มารู้เอาตอน team sheet ออก แล้ว เราก็มาแก้ปัญหาหลังจากจบครึ่งแรกแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นในครึ่งแรกเนี่ยก็ถูกแก้ไขได้หมดเลยจากการเปลี่ยนผู้เล่นสามตัวนะครับ ซึ่ง ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในครึ่งแรกก็คือแดนกลางนะครับแล้วก็ เกมฝั่งขวาทั้งหมดเลยทั้ง แบ็คขวาแล้วก็ตัวรุกฝั่งขวานะครับที่เล่นไม่สัมพันธ์กันนะครับ ก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยนะครับก็เพิ่งอายุสิบแปดย่างสิบเก้านะครับ แล้ว ก็ความผิดพลาดของแบ็กสองฝั่งรวมทั้ง ผู้เล่นในแดนกลางก็คือไทเลอร์มอร์ตันเนี่ยนะครับ ถูกปั๊มบอลปั๊มบอลไม่อยู่แล้วก็บอลเนี่ยมันล้นไปแล้วก็ บอลที่มันกระดอนกลับมาเนี่ยมันเข้าทาง แมดดิสันอีกทีหนึ่งแล้วแมดดิสันเนี่ยก็ยิงไกลนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับ โจโกเมสแม้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีข้อผิดพลาดเยอะแต่ว่าพอเปลี่ยนอิบราฮิมาโกนาเต้ลงไปเนี่ยคุณภาพของการเล่นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชัดเจน ถ้าจะพูดก็ต้องบอกพูดว่า คุณภาพของอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยตอนนี้นะครับก็ยกระดับขึ้นมาจนเป็นความหวังของเราได้แล้วและอายุก็ยังน้อยอยู่มากนะครับเพิ่งจะยี่สิบสองย่างยี่สิบสามเท่านั้นเอง ถือว่านี่คือเพชรเม็ดงามนะครับที่ที่ผมว่าซีซั่นหน้าเนี่ยน่าจะมีจำนวนนาทีที่ได้ลงสนามเยอะขึ้นแล้วนะครับความเข้าใจในการเล่น กับระบบของ liverpool เนี่ยดีขึ้นมากนะครับแล้วก็มีหลายจังหวะนะครับที่โกนาเต้เนี่ยพาบอล ลากลุยขึ้นไปเติมขึ้นไปในใน แดนหน้านะครับแล้วก็การผ่านบอลแต่ว่าการผ่านบอลเนี่ย ไม่ถึงกับเนียบสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอ้โหก็ก็ดีดีมากๆแล้วนะครับ คือมันไม่ได้เข้าเป้าทุกดอกจำนวนการจ่ายบอลโดยเฉพาะจ่ายบอลขึ้นหน้าเนี่ยนะครับก็มีจังหวะที่จ่ายน้ำหนักขาดบ้าง แต่ก็มีเห็นเห็นอยู่หนเดียวนะครับคือจ่ายไปไม่สุดถึงผู้เล่นของเราที่อยู่ริมเส้นก็คือจะจ่ายข้ามไปให้เนโก้วิลเลียมเลยนะครับแต่โดนดักนะครับแต่การพาบอลไปทักษะแล้วก็การเข้าบอลที่เฉียบขาดและดุดันเนี่ยของโกนาเต้เนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เยอร์เกนคล็อปและทีมงานเนี่ย ได้ทำการแก้เกมเนี่ยมันช่วยให้ liverpool เนี่ยนะครับกลับมาสู่เกมได้แล้วก็เข้ารอบไปได้นะครับแล้วก็ การที่ liverpool เข้ารอบไปเนี่ย ก็จะไปเจอกับทีมอาร์เซนอลนะครับ ก็ทีมที่เหลือนี่เป็นทีมจากลอนดอนทั้งหมดเลยนะครับก็มีท็อตแนมสเปอร์กับเชลซีนะครับที่จะต้องไปเจอกันเองนะครับ แล้วก็ดูจาก ตารางนะครับก็ liverpool เนี่ยนะครับ ก็จะต้องลงเล่นในรายการนี้นะครับในรอบรองชนะเลิศซึ่งจะเล่นสองเกมก็คือเย่าเยือน แต่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยากเล่นแค่เกมเดียวนะครับก็คือตัดสินกันรู้แพ้รู้ชนะไปในเกมเดียวเลยนะครับเพื่อให้นักเตะเนี่ยมีสภาพความสดมากขึ้น นะครับคู่ สเปอร์กับ เชลซีเนี่ยนะครับก็ เล่นในวันที่สี่มกราก็ จะเป็นค่ำคืนนะครับในในดึกๆนั่นแหละนะครับ ของคืนวันที่สี่ต่อวันที่ห้านะครับ ส่วน liverpool เนี่ยนะครับ ก็มีเกมที่จะต้องลงเล่นเนี่ยนะครับนับจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็ ตัดเกมจากลีดส์ลงไปนะครับ liverpool ก็จะไปเล่นกับเลสเตอร์ก่อน แล้วก็ไปเจอเชลซีจากนั้น liverpool ก็จะมาเล่นในรายการ คาราบาวคัพนี่แหละนะครับที่ที่จะเล่นในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งดูแล้วนะครับ liverpool เนี่ยจะมีเกมคั่นก็คือ เอฟ เอ คัพนะครับ ที่จะแทรกเข้ามา ดูแล้ว นะครับจากตารางที่ liverpool จะต้องลงเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยมีเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับวันที่สี่นะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่ง ที่จะเล่นใน รอบรองชนะเลิศนะครับ liverpool ไปเยือนเกมแรกแล้วก็กลับมาเล่นในบ้าน ในวันที่สิบเอ็ดนะครับ ส่วน คู่ของสเปอร์กับเชลซีเนี่ยนะครับก็จะเป็นรอบรองอีกคู่หนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้ถ้า liverpool เนี่ยจับชุดผสมที่ค่อนข้างแข็งนิดนึงเนี่ยผมมองว่าได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นที่จะเข้าไปถึงนัดชิงชนะเลิศก็มาดูกันว่าการเรียกร้องของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยจะได้การตอบสนองหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าคงไม่นะครับเพราะว่าโปรแกรมที่มันวางไว้แล้วก็ ทางสปอนเซอร์เนี่ยคงจะ ไม่ชอบใจสักเท่าไหร่ที่ จำนวนเกมเนี่ยมันลดลงนะครับ ถ้าไม่ลงลึกเนี่ยในนักเตะ ที่ลงสนามไป นอกจาก ความโดดเด่นของโกนาเต้นะครับ ควีวินคาร์เลเฮอร์เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มโดดเด่นที่ ผมมองว่าโอเคเลยนะครับมีแววมีหน่วยก้านปฏิกิริยาดีนะครับการใช้เท้าดี แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าวาร์ดี้เนี่ยคุณภาพของวาร์ดี้ก็คือตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ทาคุมิมินามิโนะ โอเคเลยนะครับโอเคมากสำหรับในรายการนี้ ลงเล่นสามเกมในถ้วยนี้เนี่ย ทาคุมิมินามิโนะเนี่ยนะครับ ลงเล่นในคาราบาวคัพเนี่ย ลงไปสามเกมยิงไปสี่ลูกแล้วก็แอสซิสต์หนึ่งนะครับก็ถือว่า ฟอร์มฉูดฉาดบาดตามากสำหรับรายการนี้แล้วก็เป็นรายการที่ทาคุมิมินามิโนะเนี่ยมีรายชื่อเป็นตัวจริงโดยอัตโนมัติ แทบจะ แทบจะการันตีว่าเป็นตัวจริงแน่ๆและในรายการนี้นะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มขนาดนี้ ก็คงจะเป็นขาประจำในรายการนี้ต่อไปนะครับ สามเกมลงเล่นตลอดเต็มเลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบนาที ในการเซฟ จุดโทษของควีนกาลเฮอร์เนี่ยก็เห็นชัดเจนนะครับว่าเด็กคนนี้มีความนิ่งนะครับความมั่นใจตัวเองสูงมาก เล่นให้ทีมชาติก็เป็นตัวจริงไปแล้วนะครับตอนนี้สำหรับ ทาง ควีนคาร์เลเฮอร์นะครับ จากเกมที่มันจบไปเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ย ก็ มีโปรแกรมที่มันเพิ่มขึ้นมาในถ้วยนี้นะครับปกติ liverpool เนี่ย จะไปก่อนที่จะมาถึงรอบรองชนะเลิศอยู่แล้วนะครับกลายเป็นว่าเราก็จะมีเกมที่เพิ่มสองเกมไอ้สองเกมที่เพิ่มเนี่ย liverpool เนี่ยก็จะมีการจัดการที่เตรียมนักเตะที่จะเล่นในรายการนี้ไว้อยู่แล้วก็เลยมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ แต่เกมใน premier league ที่เลื่อนจากเกมเลมลีกที่เลื่อนไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ บอกว่าน่าเสียดายก็น่าเสียดายนะครับแต่ข้อดีมันก็มีนะครับเพราะว่า liverpool เองเนี่ยก็ทำให้จำนวนเกมที่จะต้องลงเล่นมันลดลงแล้วก็นักเตะที่ต้องกักตัวจาก โควิดนะครับ ก็ จะได้กลับมาลงสนามเนี่ยในเกมสำคัญใน premier league เนี่ยเร็วขึ้นเพราะตอนนี้ liverpool เนี่ยมีแต้มเป็นรอง ทางแมนซิตี้เนี่ยอยู่พอสมควร จากตรงนี้นะครับผมมองว่าในถ้วย คาราบาวคัพนะครับมีโอกาสสูงมากนะครับที่ liverpool เนี่ย จะไปถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ไปเจอใครนัดชิงเนี่ยถ้าเล่นบอลแบบ รู้เรื่องในเกมเดียวเนี่ยนะครับ มีโอกาสสูงนะครับที่ liverpool เนี่ย อาจจะได้คว้าแชมป์ภายในได้เนี่ยเป็นครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของคล็อปเพราะปกติแล้วเนี่ย นี่คือถ้วยที่คล็อปและทีมงานเนี่ยจัดลำดับความสำคัญเนี่ยอยู่ในลำดับท้ายๆเลยนะครับ นี่คือเก็บตกจากในคาราบาวคัพนะครับแล้วก็ แชร์ประสบการณ์จากการไปฉีดวัคซีนผมฉีดก็เป็นเข็มสามแล้วนะครับเข็มแรกซิโนแวคเข็มสองซิโนแวคนะครับผมฉีดเข็มแรกเข็มสองเนี่ยเข็มแรก ยี่สิบแปดมิถุนา เข็มสองก็สองสัปดาห์หลังจากนั้นนะครับก็มาฉีดในเดือนกรกฎาคมแล้วก็เข็มสามเนี่ยก็ข้ามมานี่เลยนะครับปลายปีนะครับ ก็ดูแลใครที่ยังไม่ฉีดก็แนะนำให้ไปฉีดนะครับแต่ก็มีคนที่ผมรู้จักนะครับที่รู้สึกกังวลกับการที่จะฉีดวัคซีนนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะครับ คือมันมีผลข้างเคียงแน่ๆนะครับ แล้วมันก็มี เป็นหลานนะครับหลานของลูกค้าผมแล้วก็คนนี้ก็เป็นเดอะคอปด้วยนะครับทำโรงงานอยู่แถว บางบอนเป็นโรงงานซักผ้านะครับซักแล้วก็เตรียมผ้าให้กับพวกการเมนต์ดังๆอย่างอย่าง ซี ซี ดับเบิลยู โอ อย่าง Just Paul อย่างอะไรเงี้ยนะครับก็ ตอนนี้สถานการณ์ของของของเขาเนี่ยก็กลับมาดีขึ้นแต่ว่าหลานเขาเนี่ยนะครับที่มาช่วยงานเนี่ยนะครับก็มีอาการแพ้วัคซีนแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็เป็นลิ่มเลือด ตอนนี้ก็กำลัง เรียกร้องไปอยู่นะคือมาเสียชีวิตหลังจากนั้นเนี่ย ร่วมๆเดือนนะครับแต่ว่ามันหลังจากฉีดมาก็ป่วยมาแต่ว่าถามว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับคนเราเนี่ยนะครับที่จะเกิดอะไรขึ้นผมก็ขอดูดวงแล้วเจ้าตัวเองเนี่ยก็กำลัง ดวงมีปัญหาอยู่พอดีเลยนะครับคนที่ฉีดนะครับ แล้วก็ตัว ลูกค้าผมเองเนี่ยก็มีปัญหา เรื่องบริวารอยู่ก็บริวารก็คือคนนี้ก็คือคนสำคัญแหละที่มาช่วยนะครับ นี่คือเรื่องที่จะมาพูดคุยในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปคลิปต่อไปเลยนะครับสวัสดีครับ